สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดกับโปรแกรมครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นวันหยุดยาวครับและหลายๆท่านในตอนนี้ก็กำลังคงพักผ่อนอยู่บ้านและก็อาจจะมีบางท่านนะครับที่ก็กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดถึงยังไงก็ตามครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยและก็มีความสุขมากในวันหยุดยาวอาทิตย์นี้ครับส่วนกับโปรแกรมครับที่ผมก็ได้คัดมีมาฝากกันก็จะเป็นเกมเจลีกสามคู่โดยเกมคู่แรกครับมาชิด้าเซลเวียจะพบกับทางด้านโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเกมต่อมาครับกัมบะโอซาก้าก็จะพบกับทางด้านโชนันเบเมเล่และอีกหนึ่งเกมครับก็จะเป็นเกมที่ทางด้านวิสเซลโกเบก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านนาโกย่าแกมปัสส่วนเกมอีกสองคู่ที่มีมาฝากกันนะครับก็จะเป็นเกมสวีเดนออสเวนคาและทางด้านนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งที่ก็จะเป็นเกมที่ทางด้านคัลมาร์เจ้าบ้านจะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเยอร์การ์เด้นและอีกหนึ่งเกมครับชาร์ปบอร์กศูนย์แปดก็จะพบกับทางด้าน เอส เค บานซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามแนวทางกันครับผมก็ขอไปสรุปผลงานกับแนวทางที่ได้ให้ไปว่าจะ fail หรือว่าจะเข้าเป้ากันบ้างหรือเปล่านั้นเราก็มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับผลของแนวทางฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับจากสี่คู่ก็มีเกมที่คว้าชัยและเข้าวินไปสองเกมจากการที่จาเกียวโรเนียลก็เอาชนะพุชานิโลโปมิเช่ไปแบบผ่านไม้กั้นแบบสบายๆที่สกอร์สองต่อศูนย์ครับและในส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมก็ให้เลือกลุ้นเชียร์ทางด้านซิริอุสก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าก็แอบเสียดายอยู่เล็กเพราะสกอร์ในครึ่งแรกซิริอุสก็นำไปก่อนถึงสกอร์สองต่อศูนย์แต่พวกเขาครับก็ไม่สามารถต้านความแรงของจ่าฝูงไปได้จริงก็เลยเกมนี้ก็ทำให้แพ้ไปสี่ต่อสามแต่ด้วยกับสกอร์ที่แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งประตูก็เลยทำให้ในเกมนี้ซิริอุสก็ยังสามารถทำให้เรากินราคาทำกำไรไปได้เพียงแค่ครึ่งเดียวครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรืออยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันเงื่อนไขก็ง่ายครับเพียงแค่กด add ไลน์ไปได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่ในช่องทางนี้ครับก็จะมีทีมงานคอยดูแล support พี่ๆทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราก็มาดูแนวทางของเรากับเกมคู่แรกก่อนครับซึ่งคู่แรกของเรานะครับเราก็มาดูฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านมาชิดาเซเวียที่ก็จะรับการมาเยือนของทางด้านโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสซึ่งเกมนี้ก็จะเล่นกันที่สนามกลางครับโดยที่ในราคาที่เปิดมาในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านทีมน้องใหม่และฟอร์มแรงอย่างทางด้านมาชิดาเซเวียนะครับตอนนี้พวกเขาก็นำเป็นจ่าฝูงของตารางโดยที่ลงสนามไป ยี่สิบสาม เกมครับก็เก็บชนะไปได้ถึง สิบห้า เกมและก็มีอยู่ที่ สี่สิบเก้า คะแนนโดยก็นำทีมรองจ่าฝูงอย่างกัมบะอยู่ที่ ห้า คะแนนครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางครับโดยก็มีอยู่เพียงแค่ ยี่สิบเก้า คะแนนจากการลงสนามไป ยี่สิบสาม เกมเท่ากันและที่สำคัญนะครับ สิบสอง เกมในนัดเยือนโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นครับแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ที่ทั้งคู่เจอกันกันบ้างซึ่งจากสถิติที่ออกมาครับทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นแล้วเชื่อหรือไม่ครับว่าทั้ง สาม เกมนั้นโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็ยังเป็นฝ่ายที่เป็นเจ้าบ้านไปทั้ง สาม เกมเลยส่วนสถิติผลงานที่ออกมานะครับก็เป็นทางฝั่งของด้านมาชิดาเซเวียก็เอาชนะมารินอสไปได้ สอง ครั้งและพวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นซึ่งกับผลงานในครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับก็ยังเป็นเกมเจลีกในเลกแรกในช่วงเดือนมิถุนายนครับที่ทางฝั่งของด้านมาชิดาเซเวีย ก็บุกไปเอาชนะมารินอสมาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งครับแล้วเราก็มาดูผลงานทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านกันบ้างนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าผลงานของด้านมาชิด้าเซเวียในฤดูกาลนี้ก็ดีจริงๆไม่เพียงแค่ในตอนนี้ผลงานของพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับจ่าฝูงของตารางเท่านั้นครับแต่กับผลงานในเก้าเกมหลังสุดมาชิด้าเซเวียก็ยังคงไม่แพ้ใครมาเลยแม้แต่เกมเดียวและที่สำคัญนะครับพวกเขาก็ยังคงคว้าชัยมาได้สามเกมติดจากการบุกไปเอาชนะรองจ่าฝูงอย่างด้านกัมบะโอซาก้ามาได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งเกมต่อมาครับก็เปิดบ้านเอาชนะนาโกย่าแกมปัสมาได้อีกด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์และในเกมนัดที่ผ่านมาครับมาชิด้าเซเวียครับก็ยังบุกไปเบียดเอาชนะโตเกียวเวอร์ดี้มาได้อีกที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เรามาดูผลงานของฝั่งทีมเยือนในตอนนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่ผลงานในเกมลีกพวกเขาก็แพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมติดแต่ในตอนนี้ครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็สามารถปลดล็อกให้กับตัวเองได้สักทีครับโดยที่ในเกมนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดรางเอาชนะทางด้านคาชิมะแอนเลอร์ไปได้ที่สกอร์สี่ต่อหนึ่งแต่ทว่ากับเกมในนัดเยือนนอกรังนะครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็ยังเก็บชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังเท่านั้นแถมยังไม่พอครับกับเกมในนัดเยือนสองเกมหลังสุดมารินอสก็ยังแพ้ไปทั้งสองเกมให้กับทางด้านอวิสปาฟูโอกะไปที่สกอร์สองประตูหนึ่งแล้วก็โดนทีมรองจ่าฝูงอย่างกัมบะโอซาก้าถล่มมาอีกที่สกอร์สี่ประตูศูนย์ก็ดูแล้วนะครับกับสถานการณ์ของทางฝั่งทีมเยือนตอนนี้โอกาสที่พวกเขาจะบุกมาพ่ายกับทางด้านเจ้าบ้านมาชิดาเซเวียในนัดนี้ก็มีสูงเลยทีเดียวครับแล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้จากเรทแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับแต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือปอปาตากลมเท่านั้นโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนนะครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านมาชิดาเซเวียเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สาม แต่กับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสก็กลับกลายมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับถึงแม้ว่าราคาที่ให้มานะครับก็จะได้มีการปรับตัวลดลงมาอยู่ในตอนนี้แต่ถ้าเราจะมองที่ฟอร์มทั้งคู่แล้วโอกาสที่ทางฝั่งของด้านมาชิดาเซเวียจะย้ำชัยโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไปได้อีกหนึ่งเกมนั้นก็มีโอกาสสูงเลยครับเพราะแม้ว่าในนัดนี้มาชิดาเซเวียอาจจะได้เล่นในสนามเป็นกลางก็จริงแต่ถ้าเรามามองจากเกมในการเจอกันในนัดที่ผ่านมาแล้วเรื่องของบรรยากาศและสภาพสนามนั้นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาของทางฝั่งมาชิดาเซเวียแน่นอนครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่มาชิดาเซเวียน่าเชียร์กว่าครับ เกมคู่ที่สองครับทีมรองจ่าฝูงอย่างกัมบะโอซาก้าในเกมนี้พวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านโชนันเบมาเร่ซึ่งกับราคาไม่กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับผลงานของฝั่งเจ้าบ้านกัมบะโอซาก้านะครับสถิติที่ออกมาก็ถือว่าเด่นเลยทีเดียวครับกับผลงานในช่วงนี้เพราะถ้าจะมาดูจากภาพรวมแล้วกัมบะโอซาก้าก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ถึงแปดเกมจากสิบเกมหลังสุดแถมผลงานในตอนนี้ครับก็ยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีสองเกมที่สะดุดเสมอและแพ้ไปอย่างละหนึ่งเกมก็ตามแต่กับผลงานในสามเกมหลังสุดนะครับกัมบะโอซาก้า ก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมติด จากการเปิดบ้านถล่มโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไปได้ถึงสกอร์ สี่ประตูศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะมิยาสกิไปอีกด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง และพวกเขาครับก็บุกไปเอาชนะซากานโตสุมาได้อีกด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเองครับแม้ว่าถ้าดูจากภาพรวมในช่วง สิบ เกมหลัง พวกเขาก็อาจจะมีผลงานในช่วงที่สะดุดและไม่สม่ำเสมออยู่บ้าง แต่กับผลงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับผลงานของโชนันก็มีสถิติที่แปลกตาเลยทีเดียว เพราะจาก สาม เกมที่ลงสนามเฉพาะในเดือนนี้โชนันเบลมาเล่ก็เก็บชนะไปได้ทั้งหมดทั้ง สาม เกม และที่สำคัญครับก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาจะต้องเจอกับทีมใหญ่แทบทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเกมที่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์มาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สามต่อสอง เปิดบ้านเอาชนะโตเกียวเวอร์ดี้มาได้อีกในเกมฟุตบอลถ้วยด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์และพวกเขาครับก็เพิ่งจะถล่มทางด้านจูบิโลอิวาตะมาอีกที่สกอร์ ห้าประตูศูนย์ ซึ่งในเกมนั้นนี้ครับถ้าหากโชนันยังรักษาฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแบบนี้เอาไว้ได้ โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะต้องเจองานหนัก แล้วทำคะแนนหลุดมือพลาดไปในนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยครับ แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าในการเจอกันในช่วงหลังๆนั้น ทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะทำผลงานได้ดีกว่า เพราะแม้ว่าใน ห้า เกมหลังโชนันจะเป็นฝ่ายเอาชนะกัมบะโอซาก้าไปได้ถึง สาม เกมก็จริง แต่กับผลงานใน สอง เกมหลังสุดครับก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของด้านกัมบะโอซาก้าที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะโชนันไปได้ทั้ง สอง เกม โดยที่สกอร์ของทั้ง สอง เกมนั้นก็ยังเป็นสกอร์เดียวกันทั้ง สอง เกมที่ สองประตูหนึ่งครับ แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในตอนนี้ครับ เรทที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทน ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านกัมบะโอซาก้า เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหก ครับ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างทางด้านโชนันเบลวาเล่ เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นอย่างกัมบะโอซาก้ามากกว่าครับสำหรับในคู่นี้ครับแม้ว่าผลงานภาพรวมทั้งหมดทางฝั่งเจ้าบ้านก็อาจจะเป็นฝ่ายที่กุมความได้เปรียบและขี่ทางฝั่งทีมเยือนอยู่หน่อยแต่ถ้ามาดูในช่วง สาม เกมหลังก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโชนันนั้นก็ไม่ได้เป็นรองทางฝั่งเจ้าถิ่นเลย ซึ่งถ้าจะให้ดูสถานการณ์และกับเรทราคาที่เปิดออกมานั้น โอกาสที่ทั้งคู่จะแบ่งแต้มกันไปในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับและสำหรับในเกมคู่นี้กับในมุมมองส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็ยังคงคิดว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างโชนันก็น่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเจ้าให้กับทางด้านกัมบะโอซาก้ามาในเกมนัดนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่โชนันฟันทิ้งครับ เกมคู่ที่ สาม ครับ กับเกมเจลีกคู่สุดท้าย โดยวิเซลโกเบก็จะพบกับทางด้านนาโกย่าแกมปัส และกับราคาที่ให้มาในเกมคู่นี้ครับ เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับในเกมคู่นี้ครับสถิติที่เด่นๆและน่าสนใจ ผมก็จะพามาดูกันที่สถิติในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกับเรทที่เปิดมาในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับ โดยถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างวิเซลโกเบในเกมที่พวกเขาต้องไปต่อคู่แข่งอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า จากกราฟที่ออกมานะครับวิเซลโกเบก็ยังมีสถิติที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปได้ถึง ห้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเกมที่ลงสนามกับเรทนี้ในทุกรายการ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสนะครับจากกราฟที่ออกมาพวกเขาก็ยังทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากเกมที่ต้องลงสนามในทุกรายการจากเรทที่เปิดมาในครานี้ครับแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้กันบ้างล่ะโอกาสที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้นจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ก็มีโอกาสที่มากกว่าครับซึ่งถ้าเรามาดูจากสถิติย้อนหลังที่เจอกันแล้วโอกาสที่จะเป็นไปได้นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวเพราะแม้ว่าเจ็ดเกมจากสิบเกมก่อนหน้าทางฝั่งของวิเซลโกเบจะไม่เคยเอาชนะทางด้านนาโกย่าแกมปัสไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับแต่กลับในการเจอกันในช่วงสามเกมหลังสุดนะครับสถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไปเพราะก็กลายเป็นทางฝั่งของด้านวิเซลโกเบครับที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะนาโกย่าไปได้แบบใสๆทั้งสามเกมและพวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายกินราคาไปได้ทั้งหมดโดยที่ผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดนะครับวิเซลโกเบก็เพิ่งจะบุกมาเอาชนะนาโกย่าแกมปัสไปได้ที่สกอร์สองประตูศูนย์ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างนะครับแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาวิเซลโกเบก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายบุกไปไล่ตามตีเสมอคอนซาโดเล่ซัปโปโรมาได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็จริงครับแต่กับผลงานก่อนหน้านั้นวิเซลโกเบก็ยังเก็บชนะมาได้ถึงสามเกมติดต่อกันโดยก็เปิดบ้านเอาชนะคาชิมะแอนเลอร์มาได้ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งบุกไปเอาชนะฟันเฟสเซ่ฮิโรชิมามาได้อีกที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งและชัยชนะอีกหนึ่งเกมนะครับก็ยังเป็นเกมในฟุตบอลถ้วยที่วิเซลโกเบก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโตกุชิมะวอทิสมาได้อีกที่สกอร์สองประตูศูนย์ถึงแม้ว่าในนัดที่ผ่านมาเจ้าบ้านอย่างโกเบก็อาจจะมีเกมที่พลาดท่าเสมอไปครับแต่ในเกมนัดนี้ผมก็ยังเชื่อว่าพวกเขาก็น่าจะมาแก้ตัวคว้าชัยต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นได้ครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับห้าเกมหลังสุดนาโกย่าแกมปัสก็ยังมีเกมที่สะดุดแพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมติดและที่สำคัญนะครับก็ยังต้องเป็นเกมที่นาโกย่าต้องลงเล่นในเกมนัดเย็นอีกสามเกมโดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็กลับทำผลงานได้ดีเกินคาดโดยก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านพลิกแซงเอาชนะและเก็บสามคะแนนสำคัญมาได้จากทางด้านคาชิวะเรโซทีมในโซนเดียวกันไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในเกมนัดนี้นะครับราคาก็ยังคงไม่มีการขยับตัวไปไหนก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในตอนนี้โดยที่อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนนะครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านวิเซลโกเบเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดห้า แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสนะครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้สูงถึงราคา สองจุดศูนย์ห้า ในเวลานี้ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็กลับกลายมีการสลับปรับตัวไปในทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในคู่นี้ครับแม้ว่ากระแสจะได้ออกไปในทางฝั่งของทีมเยือนอยู่ก็จริงแต่ถ้าเรามาดูในมุมของเรทราคาที่ให้มาในตอนนี้แล้วโอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะเก็บชัยไปได้ในเกมนัดนี้ก็ยังคงมีโอกาสมากกว่านะครับและถ้าจะมาดูจากฟอร์มในตอนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างวิเซลโกเบก็ยังคงมีฟอร์มที่ขี่อยู่มากและสำหรับในเกมนัดนี้ผมก็ไม่คิดนานครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ปิดจ็อบและเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่โกเบได้เฮตามระเบียบครับ สลับมาที่เกมคู่ที่ สี่ นะครับ กับศึกสเรียนออสเวนคาในคู่ สองทุ่มตรง เจ้าบ้านคัลมาครับ ก็จะพบกับทางด้านเยกาเดน ซึ่งกับเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่เรทราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับสำหรับสถานการณ์ในอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้ครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านคัลมาในตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง โดยก็มีอยู่เพียงแค่ สิบสาม คะแนน จากการลงสนามไปถึง สี่ เกมครับ และที่สำคัญในตอนนี้คัลมาก็ยังมีคะแนนนำทีมบ๊วยของตารางอย่างทีมนอร์คอปิ้งอยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างเยกาเดนนะครับสถานการณ์ของทีมและอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ก็ช่างจะต่างกันกับทางฝั่งเจ้าถิ่นกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะเยอร์การ์เด้นในตอนนี้เอง พวกเขาก็รั้งเป็นอันดับที่ สอง ของตาราง โดยคะแนนที่ทำได้ครับ ก็มีอยู่ที่ สามสิบเอ็ด คะแนน แล้วก็มีคะแนนตามจ่าฝูงอยู่เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น แต่กับเกมที่ลงแข่งขันนั้น พวกเขาก็ลงแข่งน้อยกว่าจ่าฝูงอยู่เพียงแค่หนึ่งนะครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าผลงานของฝั่งเจ้าบ้านอย่างคัลมานั้น พวกเขาก็ยังคงทำได้ดูดีมากกว่าในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะแม้ว่าในช่วง ห้า เกมหลังครับ ในโปรแกรมก็อาจจะมีเกมอุ่นเครื่องแทรกเข้ามาบ้างถึงสองเกม แต่คัลมาเองครับก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้ถึงสามเกม และพวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น โดยที่ผลงานในเกมลีกสองเกมหลังสุดนะครับคัลมาก็ยังบุกไปเอาชนะ เค เอ โซนาทีมอันดับที่ แปด มาได้ด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง ก่อนที่ในนัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็ยังจะเปิดรังพ่ายกับทางด้านปรอมาปอชคาน่ามาแบบไม่น่าแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูหนึ่งครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์กาเด้นเองครับ ผลงานที่ทำได้ก็ยังคงดูดีอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีสะดุดแพ้ในเกมที่เจอกับทางด้านฮามาบี้มาก็ตาม แต่จากผลงานในตอนนี้มันก็ยังคงไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่กับอันดับตารางคะแนนนะครับ ก็เพราะว่าใน สอง เกมหลังสุดเยอร์กาเด้นก็ยังกลับมาแก้ตัวได้ โดยการบุกไปเอาชนะนอร์คอปิ้งมาได้ที่สกอร์ สามประตูหนึ่ง และพวกเขาครับก็ยังเปิดบ้านเอาชนะวานาโมมาได้อีก แม้ว่าอาจจะยิงไม่ได้ตามเป้ามาก็ตาม แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มาในตอนนี้ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทน ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นคัลมานะครับ เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า แต่ถ้าเราอยู่ทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์กาเด้นในตอนนี้ เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า เช่นกันครับ และกระแสที่ได้มีการปรับตัวในทางฝั่งของด้านต่างประเทศในตอนนี้ กระแสนั้นก็ยังคงมีการปรับตัวไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างเยอร์กาเด้นมากกว่าในตอนนี้ครับ ซึ่งกับกระแสที่ได้มาในตอนนี้ ในมุมมองส่วนตัวของผมแล้ว ผมก็ยังคงเห็นด้วยกับกระแสที่ออกมานะครับเพราะแม้ว่าผลงานของคัลมาในช่วงหลังๆพวกเขาก็อาจจะเริ่มกลับมาเข้าฟอร์มของตัวเองได้แล้ว แต่ในเกมนี้ครับมันก็ไม่ใช่งานง่ายของทางฝั่งเจ้าบ้านแน่ๆเพราะแขกผู้มาเยือนก็เป็นถึงรองจ่าฝูง แถมยังไม่พอครับ ในตอนนี้สถิติผลงานภาพรวมทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังคงดูดีและข่มทางฝั่งเจ้าบ้านได้อยู่ ซึ่งถ้าจะให้ผมมองถึงสกอร์ในเกมคู่นี้แล้ว ผมก็ยังคงคิดว่าทางฝั่งของเยอร์กาเด้นก็น่าจะบุกมาเก็บชัยจากคัลมาไปได้ที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่เยอร์กาเด้นเด่นกว่าครับ สำหรับในเกมคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายนะครับชาบอกศูนย์แปด ทีมในอันดับที่ สอง ของนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่ง ในเกมนี้ครับ พวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้าน เอส เค บาน ทีมรองจ่าฝูงของตาราง โดยที่ราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ครับ เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับผลงานสถิติ Head to Head ของคู่นี้ที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะผลงานที่เจอกันใน ห้า ครั้งหลัง แม้ว่าทางฝั่งของ เอส เค บาน เป็นฝ่ายที่เอาชนะชาบอกไปได้มากกว่าก็จริง แต่สถิติที่ออกมาครับก็เป็นทางฝั่งของ เอส เค บาน ก็เอาชนะไปได้เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลือก็ยังเป็นการที่ทั้งสองทีมก็เสมอกันไปถึง สอง เกม แล้วทางฝั่งของชาร์ปบอกศูนย์แปด ก็ยังเอาชนะ เอส เค บาน มาได้อีกหนึ่งเกมครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันในครั้งหลังสุดก็เป็นทางฝั่งของ เอส เค บาน นะครับที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะชาร์ปบอกศูนย์แปด ไปได้ที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในช่วงนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างล่ะครับ ผลงานที่ออกมาก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านชาร์ปบอกที่ก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนอีกครับพอแม้ว่า สามจากห้า เกมหลังชาร์ปบอกอาจจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับทางด้านคู่แข่งไปก็ตาม แต่กับผลงานในสองนัดหลังครับก็เหมือนว่าผลงานของพวกเขาจะกลับมาเข้าล็อกเข้ารอยได้แล้ว โดยก็บุกไปเอาชนะเฮาเกซุนมาได้สองต่อหนึ่ง แล้วก็ยังเปิดบ้านถล่มโรเซนบอกไปได้อีกถึงสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับแม้ว่าในตอนนี้พวกเขาจะรั้งอยู่อันดับของหัวตารางอยู่ก็จริง แต่กับผลงานในช่วงหลังนั้นก็ถือว่าหลุดฟอร์มไปเยอะเลยทีเดียวครับ เพราะแม้ว่า สองจากห้า เกมหลัง เอส เค บานจะเอาชนะทางฝั่งคู่แข่งไปได้อยู่ก็จริง แต่ถ้าเราจะมาดูผลงานใน สาม นัดหลังสุดแล้ว เอส เค บานก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากคู่แข่งมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวเลยครับ โดยสถิติผลงานที่ออกมาก็เป็นการเสมอในรังของตัวเองไป สอง เกม ให้กับสตอร์มก็เซตกับทางด้านฮอกเกซุน และอีกหนึ่งเกมนะครับกับจุดเปลี่ยนที่สำคัญ นั่นก็เป็นเกมที่พวกเขาครับก็บุกไปแพ้กับทางด้านโบโดกิมมาถึงสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งก็จึงทำให้จ่าฝูงของตารางในตอนนี้ ก็ได้เปลี่ยนมือไปอยู่ทางฝั่งของด้านโบโดกิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่ได้มาในตอนนี้ครับเรทแรกก็เปิดไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่ในตอนนี้เองนะครับราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา ศูนย์จุดห้า เท่านั้น โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านชับบอกนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่าง เอส เค บานนะครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้เพียงแค่ราคา หนึ่งจุดเก้าสาม และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ได้มีการปรับตัวไปในทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านชับบอกมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ที่ก็กำลังกลับตาลปัตรอยู่ แต่ถ้าเรามาดูจากสถานการณ์และปัจจัยต่างๆแล้ว มองไปในเกมนัดนี้เจ้าบ้านชับบอกก็น่าจะมีโอกาสที่จะรอดยาก และก็อาจจะถึงขั้นต้องแพ้คารังไปได้ เพราะยังไงในเกมนัดนี้ครับ เอส เค บานทีมเยือนก็น่าจะต้องพยายามเค้นฟอร์มเก่งของพวกเขากลับมาให้ได้ และในเกมนัดนี้ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าก็จะเป็นนัดปลดล็อกที่ทางฝั่งของ เอส เค บานก็น่าจะบุกเบียดมาเอาชนะทีมฟอร์มแรงอย่างชาบอกในตอนนี้ได้ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่บรานผ่านได้ครับ แล้วสำหรับในช่วงนี้ครับก่อนที่เราจะจบคลิปของเราวันนี้ไป เราก็มาสรุปแนวทางทั้ง ห้า คู่ที่ผมก็ได้ให้ไปเป็นแนวทางนะครับ โดยเกมคู่แรกครับมาชิด้าเซเวียก็จะพบกับทางด้านโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสซึ่งในเกมคู่นี้ครับแนวทางของผมผมให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่น ซึ่งกับราคาก็ให้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ เกมคู่ต่อมาครับกัมบะโอซาก้าก็จะพบกับทางด้านโชนันเมเบเล่ซึ่งกับแนวทางของผมครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโชนันและกับราคาที่ให้เลือกเชียร์นั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ เกมคู่ที่สามครับวิเซลโกเบก็จะพบกับทางด้านนาโกย่าแกมปัสซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นวิเซลโกเบกับ rate ราคาก็ให้ต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเกมคู่ที่สี่คัลมาร์ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเยอร์การ์เด้นซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นโดยก็ให้ต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมคู่สุดท้ายครับชาร์ปบอร์กศูนย์แปดจะพบกับทางด้าน เอส เค บานซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ยังคงให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่าง เอส เค บานครับโดยราคาที่ให้เลือกจิ้มไปนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ และก่อนจะจากกันนะครับหากท่านใดถูกอกถูกใจกับแนวทางหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ยังสามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือถ้าในตอนนี้ครับใครยังไม่สะดวกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของศุภชัยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ